ในปัจจุบัน คนไทยต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ทั้งค่ากิน ค่าอยู่ และค่าเดินทาง ซึ่งเป็นภาระที่หลีกเลี่ยงได้ยาก ขณะที่รายได้ของคนจำนวนมากยังคงอยู่ในระดับเดิม หรือปรับเปลี่ยนไปเพียงเล็กน้อย หลายคนจึงต้องใช้เวลาทำงานมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอกับการใช้ชีวิต อย่างไรก็ตาม การทำงานในรูปแบบเดิม อาจไม่สามารถตอบโจทย์ทั้งในด้านรายได้ และความยืดหยุ่นของเวลา เมื่อชีวิตประจำวันต้องการความคล่องตัวมากขึ้น ผู้คนจึงเริ่มมองหารูปแบบการทำงานทางเลือกที่สอดคล้องกับชีวิตในปัจจุบัน และคนทำงานจำนวนมากยังคงใช้ชีวิตอยู่กับรูปแบบการทำงานรูปแบบเดิม การทำงานตามเวลาที่กำหนด รายได้ค่อนข้างจำกัด และเวลาพักผ่อนที่ไม่ยืดหยุ่น ทำให้หลายคนเริ่มรู้สึกว่า รูปแบบการทำงานเช่นนี้ โดยเฉพาะในช่วงที่ค่าครองชีพยังคงเป็นภาระหลักของคนจำนวนมาก หลายคนจึงตั้งคำถามว่าการทำงานในรูปแบบเดิมยังเพียงพอสำหรับชีวิตหรือไม่ เมื่อรูปแบบการทำงานเดิมไม่สามารถตอบโจทย์อย่างที่คาดหวัง ผู้คนจำนวนหนึ่งจึงเริ่มมองหารูปแบบการทำงานอื่นที่มีความยืดหยุ่นมากขึ้น ทั้งในเรื่องของเวลาและการบริหารรายได้ หนึ่งในรูปแบบการทำงานที่ได้รับความสนใจมากขึ้น คือการทำงานฟรีแลนซ์ เพื่อเห็นภาพชัดมากขึ้น เราจะพาไปฟังประสบการณ์จริงจากผู้ที่ทำงานฟรีแลนซ์ในหลากหลายอาชีพ แล้วปัจจุบันพี่ทำงานอย่างเดียวหรือว่าทำงานควบคู่กับฟรีแลนซ์ แล้วสาเหตุหลักๆที่พี่มาทำฟรีแลนซ์คืออะไรเหรอครับ
ก่อนหน้านี้พี่ทำงานบริษัทออกแบบมาก่อนค่ะ แต่ว่าออกมาทำฟรีแลนซ์แบบเต็มตัวแล้ว เพราะว่าพี่ต้องการควบคุมเวลาและอิสระในการใช้ชีวิต เพราะว่าตอนที่ทำงานสถาปนิกตอนที่พี่ทำงาน ถ้าทำงานไม่เสร็จทันเวลา พี่ก็ต้องเอางานกลับมาทำที่บ้านอยู่ดี จึงลาออกมาทำฟรีแลนซ์แบบเต็มตัวดีกว่า
จริงๆพี่เคยทำงานประจำมาก่อนนะ แต่ว่าพี่เลือกออกมาทำฟรีแลนซ์เพราะว่า พี่อยากมีรายได้เพิ่มอันนี้เป็นหลักเลยอีกอย่างก็คืออยากพัฒนาตัวเองด้วยใช่พี่รู้สึกว่างานประจำมันมีข้อจำกัดบางอย่างใช่พี่ก็เลยตัดสินใจออกมาหาโอกาส ใหม่ให้ตัวเอง
นะครับพี่ก็เกิดความชอบนะครับตั้งแต่สมัยพี่เรียนแล้วครับเพราะว่าพี่เรียนในสาขาวิชาภาษาอังกฤษใช่ไหมครับพอพี่จบมานะครับพี่ก็อยากจะพัฒนาทักษะตัวเองเพิ่มขึ้นพร้อมกับได้รับรายรับนะนะครับเพิ่มมากขึ้นโดยพี่เลือกที่จะเป็นนักแปลเอกสารครับ โดยการแปลเอกสารนะครับพี่ก็จะเกิดความรักในเรื่องที่พี่ทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ได้พัฒนาทักษะตัวเองด้วยครับ
แล้วมุมมองของพี่ครับงานฟรีแลนซ์แตกต่างจากงานประจำยังไงในแง่ของรายได้ความมั่นคงความสมดุลของชีวิตอะครับ
พี่มองว่าการทำงานฟรีแลนซ์คือการเทรดความมั่นคงและความยืดหยุ่นค่ะ ต้องยอมรับเลยว่าการที่หารายได้จากงานฟรีแลนซ์มีโอกาสได้เงินเยอะกว่างานประจำ ด้วยความที่ตัวพี่มี connection ที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว แต่บางครั้งก็มีความเครียดค่ะ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยจัดการเรื่องภาษีหรือเรื่องเงินสำรองให้ ส่วนตัวความสมดุลในการใช้ชีวิตมีอิสระในการจัดการเวลาเลยค่ะ พองานเสร็จก็สามารถพักผ่อนได้เลย แต่ตอนพักก็แอบมีความเครียดเพราะว่าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆที่เข้ามาตลอดเวลา
ส่วนตัวพี่คิดว่าต่างเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องรายได้เนี่ย ตอนนี้รายได้มันอาจจะยังไม่ได้สูงมากในของที่พี่ทำนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินสองหมื่นบาทต่อเดือน ซึ่งถ้ามันเทียบกับงานประจำอะครับ มันก็จะมีเรื่อง ความกังวลเรื่องแบบความมั่นคงอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เรา ได้กลับมาก็คือ เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของงานนะ ใช่เรารู้สึกว่างานเนี้ยมันคืองานของเราจริงๆ แล้วก็มันก็ตรงกับที่พี่เรียนมาด้วย
อ่าสำหรับพี่นะครับทั้งงานประจำแล้วก็งานฟรีแลนซ์มีข้อดีและข้อเสียต่างกันครับเดี๋ยวพี่จะลองเล่างานฟรีแลนซ์ก่อนนะครับอย่างฟรีแลนซ์นะครับข้อดีก็คือคำว่าฟรีครับก็คือเป็นอิสระเพราะฉะนั้นเราจะมีอิสระทางด้านความคิดอิสระในการ manage เวลาครับเพราะว่า อย่างพี่นะครับก็จะสามารถรับได้ว่าอ่ะงานนี้พี่อยากทำหรืองานนี้พี่ไม่อยากรับอย่างเงี้ยครับพี่ก็จะรับตามความเหมาะสมตามความสะดวกใจของเรานะครับส่วนข้อเสียของงานฟรีแลนซ์ก็คือรายได้จะไม่มั่นคงครับเพราะว่าแล้วแต่ช่วงเดือนเช่นช่วงเดือนนี้พี่รับงานได้เยอะพี่ก็จะมีรายได้เสริมเยอะส่วนเดือนหน้าพี่อาจจะรับงานได้น้อยพี่ก็จะอาจจะมีรายได้เสริมน้อยเพราะฉะนั้นเองก็จะเป็นข้อเสียครับส่วนงานประจำอ่ะอย่างที่เรารู้ใช่ไหมครับรายได้ก็จะมั่นคงครับแต่ว่างานประจำเด็กที่สตาร์ทใหม่เงินเดือนก็อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ
แล้วพี่มองว่าความกดดันของฟรีแลนซ์คืออะไรเหรอครับ
สำหรับตัวพี่มีอยู่ สาม ด้านหลักๆค่ะ หนึ่งก็คือการกลัวพลาดโอกาสดีๆ เพราะถ้ามีงานดีๆอยู่ตรงหน้าเราก็ไม่อยากปล่อยให้หลุดมือไป อาจจะเกิดเป็นความเครียดจากการทำงานได้ สองก็คือการต้องดูแลทุกอย่างเอง ไหนจะต้องแข่งขันด้านราคากับฟรีแลนซ์ท่านอื่นอีก สาม ความรับผิดชอบทางกฎหมายที่สูงมากค่ะ ในฐานะสถาปนิกยิ่งเราทำงานคนเดียว ความเสี่ยงทั้งหมดก็จะตกที่เราคนเดียว ทำให้เราต้องระมัดระวังในการเซ็นรับรองมากๆ
กดดันครับ ส่วนใหญ่ก็มาจากปริมาณงานที่แบบว่า ลูกค้าสั่งเพิ่มหรือว่าลูกค้าต้องการเร็วขึ้นใช่บางทีมันมันเข้ามาเยอะเกินไปเราเราเราทำไม่ทันเราคนเดียวเนาะมันก็เหนื่อยอยู่นะ
ของพี่มีเรื่องเดียวนะครับที่กดดันอาจจะเป็นเรื่องของเวลาครับเพราะว่าพี่เป็นคนทำงานฟรีแลนซ์คนเดียวเลยไม่ได้มีลูกน้องไม่ได้มีเจ้านายหรือว่าไม่ได้อยู่ในองค์กรใดๆเพราะฉะนั้นเรารับงานมาแล้วเราก็จะต้องทำให้เสร็จโดยตัวของพี่คนเดียว
จากการสัมภาษณ์สะท้อนให้เห็นว่า การทำงานฟรีแลนซ์ไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายและไม่ใช่คำตอบของทุกคน แต่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคนทำงานในปัจจุบัน ในการออกแบบชีวิตในการทำงานให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง